สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาชวนคุยเรื่องสำคัญมากๆนะคะ ที่กำลังเป็นประเด็นร้อนเลย คือมาตรการภาษีนำเข้าชุดใหม่ของสหรัฐ หรือที่เอ่อบางคนก็เรียกว่า Trump สองจุดศูนย์ นะคะ
ครับผม
เราจะมาเจาะลึกกันค่ะว่ามันกระทบไทยเรายังไงบ้าง ตัวเลขเป็นยังไง แล้วภาคธุรกิจต้องปรับตัวกันยังไง โดยดูจากข้อมูลวิเคราะห์ล่าสุดช่วงเมษาพฤษภาปี หกสิบแปด นี้เลยค่ะ
ครับ เรื่องนี้จริงๆ ก็เป็นส่วนหนึ่งของนโยบายการค้าสหรัฐ ที่เขาต้องการจะลดการขาดดุลการค้าแบบจริงจังนะครับ เลยออกมาเป็นสิ่งที่เรียกว่าเอ่อภาษีตอบโต้หรือ reciprocal tariffs
ภาษีตอบโต้
ครับ คือเหมือนกับว่าเขามองว่าเขาขาดดุลกับประเทศไหนเยอะ เขาก็จะตั้งกำแพงภาษีกับประเทศนั้นๆ ให้สูงขึ้น บวกกับมีภาษีเฉพาะกลุ่มด้วยนะ เพื่อปกป้องอุตสาหกรรมในประเทศเขาเอง อย่างพวกเหล็ก อลูมิเนียม ยานยนต์ พวกนี้โดนไป ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์
โห ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ก็เยอะนะคะ แล้วตัวเลขที่เอ่อพุ่งเป้ามาที่ไทยโดยตรงล่ะคะทำไมเราถึงโดนอัตราที่ต่างจากเพื่อนบ้าน อย่างที่เห็นในข่าว สามสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์นี้มันยังไงคะ
ครับ คือไทยเราเนี่ยโดนหลายขั้นเหมือนกัน ขั้นแรกก็คือภาษีพื้นฐาน สิบเปอร์เซ็นต์อันนี้กระทบสินค้าส่วนใหญ่จากเอ่อเกือบทุกประเทศเลย เริ่ม ห้า เมษายน หกสิบแปด
ค่ะ อันนี้คือโดนกันทั่วหน้า
ใช่ครับ แต่ตัวที่มันเฉพาะเจาะจงและค่อนข้างหนักสำหรับเรา คือภาษีตอบโต้นี่แหละ ที่ไทยถูกประเมินไว้ที่ สามสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์เริ่ม เก้า เมษายน หกสิบแปด
แล้วทำไมเรา สามสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ล่ะคะ
เอ่ออัตรานี้เขาคำนวณจากหลายปัจจัยครับ หลักๆ ก็คือตัวเลขขาดดุลการค้าที่สหรัฐมีกับเรา รวมถึงปัจจัยอื่นๆ ประกอบกันด้วย ซึ่งแต่ละประเทศก็จะโดนไม่เท่ากัน ของเราเนี่ย สามสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ก็สูงกว่ามาเลเซียที่โดน ยี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์หรืออินโดนีเซีย สามสิบสองเปอร์เซ็นต์นะครับ
อือหือ
แต่ก็ยังถือว่าน้อยกว่าเวียดนามที่ สี่สิบหกเปอร์เซ็นต์หรือกัมพูชา สี่สิบเก้าเปอร์เซ็นต์นะครับ
อ๋อ ค่ะ เข้าใจแล้วค่ะว่าอัตรามันต่างกันไป ทีนี้พอเราเห็นตัวเลขแบบนี้แล้ว ผลกระทบในภาพรวมล่ะคะ ทั้งต่อเศรษฐกิจโลก เศรษฐกิจไทย มันจะเอ่อน่ากังวลขนาดไหนคะ
ครับ ถ้ามองภาพใหญ่ เศรษฐกิจโลกก็ปั่นป่วนแน่นอน ตลาดเงิน ตลาดทุน คงผันผวนน่าดู สถาบันอย่าง ไอ เอ็ม เอฟ ก็คาดว่า GDP โลกจะชะลอตัวลง ส่วนการค้าโลกเองก็อาจจะหดตัว อย่าง CAPII ก็มองว่าอาจจะลดลงถึง สามจุดสี่เปอร์เซ็นต์ภายในปี เจ็ดสิบสาม เลย
โห กระทบเยอะเหมือนกันนะคะ แล้วของไทยล่ะคะ มีการประเมินตัวเลขไหม
มีครับ อย่างทาง แอล เอช Bank เขาวิเคราะห์ไว้เป็น สอง กรณีหรือสอง scenario นะครับ
ค่ะ
ต่างกันยังไงบ้างคะ สอง กรณีนี้
ต่างกันพอสมควรเลยครับ กรณีแรกคือกรณีฐานหรือ base case สมมติว่าเราเจรจาต่อรองสำเร็จ ลดภาษีลงมาได้เหลือเฉลี่ยสัก สิบห้าเปอร์เซ็นต์
ครับ
การส่งออกเราก็อาจจะลดลงประมาณ ห้าพัน ล้านดอลลาร์ หรือราวๆ หนึ่งจุดหกเปอร์เซ็นต์ของส่งออกรวม GDP ปี หกสิบแปด ก็อาจจะโตได้แถวๆ สองจุดสามเปอร์เซ็นต์ซึ่งก็ลดลงจากคาดการณ์เดิมนะครับ
ครับ
ในกรณีนี้กนง.ก็อาจจะลดดอกเบี้ยช่วยสัก ห้าสิบ basis points ค่าเงินบาทก็น่าจะอยู่แถว สามสิบห้าจุดห้า ถึง สามสิบหกจุดห้า
อืม ก็ยังดูพอรับไหว แล้วกรณีที่สองล่ะคะ
กรณีที่ สอง คือกรณีเลวร้ายหรือ worst case คือถ้าต้องรับภาษี สามสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์เต็มๆ ไม่มีการลดหย่อน อันนี้จะหนักหน่อยครับ
หนักนี่ยังไงครับ
ส่งออกอาจจะหายไปถึง หนึ่งจุดสอง หมื่นล้านดอลลาร์ หรือคิดเป็น สามจุดแปดเปอร์เซ็นต์ของส่งออกรวมเลย GDP ปี หกแปด อาจจะโตได้แค่ หนึ่งจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์เท่านั้น โหหายไปเยอะเลยนะคะ
ครับ แล้วกนงก็อาจจะต้องลดดอกเบี้ยแรงขึ้น อาจจะถึง เจ็ดสิบห้า basis points เลย ซึ่งจริง ๆ ทางกรุงศรี Research เขาก็มองคล้าย ๆ กันนะ คือถ้าโดนภาษีสูง ๆ นาน ๆ สัก สามถึงหก เดือน GDP อาจโตไม่ถึง สองเปอร์เซ็นต์ด้วยซ้ำ
ฟังดูแล้วการเจรจาต่อรองนี้มีความสำคัญมากจริง ๆ นะคะ เพราะผลกระทบมันต่างกันเยอะเลย
ใช่ครับสำคัญมาก ๆ ช่องว่างระหว่าง สอง กรณีนี้มันคือความแตกต่างระหว่างแค่ชะลอตัว กับอาจจะเข้าใกล้ภาวะถดถอยได้เลย
ทีนี้มาดูในมุมของการค้าขายจริง ๆ บ้างค่ะ พวกโลจิสติกส์ การขนส่ง สินค้าต่างๆ ผลกระทบมันจับต้องได้ยังไงกันคะ
ชัดเจนที่สุดเลยคือ สินค้าไทยที่จะไปขายในสหรัฐเนี่ยมันจะแพงขึ้นทันทีครับ เพราะโดนบวกภาษีเข้าไปทำให้ความสามารถในการแข่งขันด้านราคาเราลดลง
กระทบสินค้ากลุ่มไหนเป็นพิเศษคะ
ก็กลุ่มที่เราส่งไปเยอะ ๆ ครับ เช่น คอมพิวเตอร์ ชิ้นส่วนอิเล็กทรอนิกส์ พวกเซมิคอนดักเตอร์ โทรศัพท์ ผลิตภัณฑ์ยาง หม้อแปลงไฟฟ้า พวกนี้โดนผลกระทบโดยตรงเลย
และผลกระทบทางอ้อมล่ะคะ มีไหม
มีครับ และน่ากังวลไม่แพ้กันเลย อย่างแรกคือผ่านห่วงโซ่อุปทานจีน
ค่ะ ยังไงคะ
คือพอจีนส่งออกไปสหรัฐยากขึ้น หรือโดนภาษีเยอะ เขาก็อาจจะลดการนำเข้าสินค้าขั้นกลาง หรือวัตถุดิบจากไทยเราลงไปด้วย เช่นพวกมันสำปะหลัง ยางพารา ชิ้นส่วนอิเล็กทรอนิกส์บางตัวที่เราส่งไปให้จีนผลิตต่อ
อ๋อ เข้าใจค่ะ กระทบเป็นทอด
ใช่ครับ อย่างที่สองอันนี้น่ากังวลมาก คือพอสินค้าจีนเข้าสหรัฐไม่ได้หรือได้น้อยลง มันก็มีโอกาสที่สินค้าเหล่านี้จะเอ่อทะลักเข้ามาในตลาดอาเซียน รวมถึงไทยเราแทน
ๆ อ้าว กลายเป็นว่าเราต้องมาแข่งกับสินค้าจีนในบ้านเราเอง
ถูกต้องครับ การแข่งขันจะรุนแรงขึ้นมาก ๆ ในหลายกลุ่มสินค้าเลย ไม่ว่าจะเป็นเครื่องใช้ไฟฟ้า คอมพิวเตอร์ ยานยนต์ หรือเหล็ก
เหมือนโดนทั้งขึ้นทั้งล่องเลยนะคะ ส่งออกก็ยากขึ้น แถมในบ้านก็ต้องเจอการแข่งขันที่หนักขึ้นอีก
ประมาณนั้นเลยครับ แล้วก็อย่าลืมว่าพอเศรษฐกิจโลกโดยรวมมันชะลอตัว การส่งออกของเราไปตลาดอื่น ๆ นอกเหนือจากสหรัฐ เช่น จีน ญี่ปุ่น หรืออาเซียนเองก็อาจจะโดนผลกระทบไปด้วย
อืม ฟังดูมีแต่เรื่องน่ากังวล แล้วพอจะมีเอ่อโอกาสอะไรบ้างไหมคะในสถานการณ์แบบนี้
ก็อาจจะมีบ้างครับ ในเรื่องที่เรียกว่า trade diversion หรือการเบี่ยงเบนทางการค้า
ค่ะ
คือถ้าประเทศคู่แข่งเราบางประเทศอย่างเวียดนาม โดนภาษีในอัตราที่สูงกว่าเราในบางสินค้า สินค้าไทยในกลุ่มนั้นๆ ก็อาจจะได้เปรียบขึ้นมา ขายได้มากขึ้นในตลาดสหรัฐแทนที่คู่แข่ง เช่นพวกโทรศัพท์ คอมพิวเตอร์ หรือยางรถยนต์
อ๋อ พอจะมีช่องทางอยู่บ้าง
ครับ แต่ในทางกลับกันก็มีสินค้าที่เราอาจจะเสียเปรียบเขาเหมือนกันนะ ถ้าเราโดนภาษีสูงกว่า เช่นพวกเครื่องประดับ แอร์ หรือข้าว
แล้วเรื่องที่คนพูดถึงกันเยอะๆ อย่างการย้ายฐานการผลิตล่ะคะ จะเกิดขึ้นไหม นักลงทุนจะย้ายหนีภาษีออกจากไทย หรือย้ายมาแทนจีนไหมคะ
เรื่องนี้มีความเป็นไปได้ครับ แต่ว่ามันซับซ้อนนะ การย้ายฐานการผลิตจริง ๆ เนี่ย มันมีต้นทุนสูง ใช้เวลา แล้วก็ต้องดูเรื่องห่วงโซ่อุปทานเดิม แรงงานอะไรอีกหลายอย่าง นักลงทุนส่วนใหญ่อาจจะยังรอดูสถานการณ์ หรือชะลอการตัดสินใจไปก่อนครับ การย้ายจริง ๆ อาจจะไม่ได้เกิดขึ้นเร็วหรือมากอย่างที่คิดก็ได้
ค่ะ ฟังดูแล้วเป็นความท้าทายที่ซับซ้อนและกระทบหลายมิติมากจริง ๆ ค่ะ แล้วแบบนี้ทางภาครัฐ ภาคเอกชน รวมถึง SME ด้วย ควรจะเตรียมตัวรับมือกันยังไงดีคะ
ครับ ถ้าเป็นภาครัฐ บทบาทสำคัญอันดับแรกเลยก็คือการเร่งเจรจาต่อรองกับสหรัฐอย่างเต็มที่ อาจจะเสนอเงื่อนไขแลกเปลี่ยนบางอย่าง เช่นเพิ่มการนำเข้าสินค้าจากสหรัฐ หรือลดอุปสรรคทางการค้าที่ไม่ใช่ภาษี หรืออาจจะไปในแนวทางที่เรียกว่า friendshoring คือเน้นความร่วมมือกับประเทศพันธมิตรมากขึ้น
ค่ะ แล้วก็ต้องมีมาตรการช่วยเหลือผู้ประกอบการในประเทศด้วยใช่ไหมคะ
แน่นอนครับ ต้องออกมาตรการช่วยเหลือทางด้านการเงิน การคลัง อาจจะมีลดหย่อนภาษี หรือหาแหล่งเงินทุนดอกเบี้ยต่ำ เพื่อช่วยพยุงผู้ประกอบการที่ได้รับผลกระทบ
แล้วในส่วนของภาคเอกชนล่ะคะ ทั้งรายใหญ่รายย่อยเลย ต้องทำยังไงบ้าง
ภาคเอกชนนี่ต้องเรียกว่าต้องกลับมาทบทวนแผนธุรกิจ หรือ strategy ครั้งใหญ่เลยครับ อย่างแรกคือเรื่องราคา จะปรับยังไง ตลาดเดิมอย่างสหรัฐจะทำยังไงต่อ แล้วก็ต้องเร่งหาตลาดใหม่ๆ อย่างจริงจัง
ตลาดใหม่นี่มองไปที่ไหนได้บ้างคะ
ก็เช่น ในอาเซียนด้วยกันนี่แหละครับ เอเชียใต้ ตะวันออกกลาง หรือแอฟริกาที่ยังมีโอกาสเติบโต นอกจากหาตลาดใหม่แล้ว ก็ต้องหันมาเน้นเรื่องการพัฒนาสินค้า สร้างนวัตกรรม เพิ่มมูลค่าให้สินค้าเรา สู้ด้วยคุณภาพไม่ใช่แค่ราคา แล้วก็เรื่องสำคัญคือการบริหารจัดการต้นทุนให้มีประสิทธิภาพที่สุด
สำหรับ SME ที่อาจจะมีทรัพยากรจำกัดกว่ารายใหญ่นะคะ มีคำแนะนำพิเศษไหม
เป็นโจทย์ที่ท้าทายมากครับสำหรับ SME อาจจะต้องเน้นใช้จุดแข็งเรื่องความคล่องตัว การปรับตัวเร็ว การหาพันธมิตรทางธุรกิจ หรือการเจาะตลาดเฉพาะกลุ่ม หรือ niche market ที่คู่แข่งรายใหญ่อาจจะมองข้ามไป
ค่ะ แล้วสถาบันการเงินล่ะคะ มีบทบาทตรงไหนบ้าง
สถาบันการเงินก็สำคัญมากครับ ทั้งในการช่วยลูกค้าประเมินความเสี่ยงทางธุรกิจที่อาจจะเกิดขึ้น การเสนอเครื่องมือบริหารความเสี่ยง โดยเฉพาะความเสี่ยงจากอัตราแลกเปลี่ยน หรือ เอฟ เอ็กซ์ hedging แล้วก็การสนับสนุนสินเชื่อเพื่อการปรับตัว ปรับปรุงประสิทธิภาพ หรือลงทุนในเทคโนโลยีใหม่ๆ รวมถึงให้คำปรึกษาทางธุรกิจด้วยครับ
สรุปได้ว่ามาตรการภาษีของสหรัฐรอบนี้ ถือเป็นความท้าทายครั้งใหญ่จริง ๆ นะคะ กระทบเศรษฐกิจไทยในวงกว้างมาก แล้วก็ต้องการการปรับตัวเชิงกลยุทธ์ครั้งใหญ่จากทุกภาคส่วนเลย
ใช่ครับ ถูกต้องเลย คือในสถานการณ์ที่ปัจจัยภายนอกมันเปลี่ยนแปลงรุนแรงแบบนี้ แล้วเราควบคุมมันไม่ได้ สิ่งที่เราทำได้ดีที่สุดก็คือการปรับตัว การทบทวน และปรับเปลี่ยนกลยุทธ์ขององค์กรเราเองอย่างสม่ำเสมอ
ค่ะ
มันก็ไม่ต่างอะไรกับการปรับแผนตามตำราพิชัยสงครามเลยนะครับ เพื่อให้เราสามารถอยู่รอด แล้วก็ยังเติบโตต่อไปได้ในสนามรบการค้าโลกที่มันเปลี่ยนแปลงตลอดเวลาแบบนี้
ค่ะ เป็นข้อคิดที่ดีมากเลยค่ะ
ครับ คำถามสำคัญที่อยากจะฝากทิ้งท้ายไว้ให้ผู้ประกอบการ หรือองค์กรต่างๆ ได้ลองกลับไปคิดกันก็คือ ตอนนี้เราได้เริ่มทบทวนยุทธศาสตร์ขององค์กรเราเอง เพื่อรับมือกับความท้าทายครั้งใหญ่นี้อย่างจริงจังแล้วหรือยังครับ